ครับสวัสดีครับตี้สะพานใหม่นะครับ วันนี้ก็มีงานเสร็จอีกสองชุดนะครับ ก็จะเป็น yamaha ที แซด นะครับ สี สีน้ำตาลเปลือกมังคุดนะครับ ปี เก้าสิบ นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ครับ เดี๋ยวรอสีแห้งสนิทครับแล้วก็จะเช็คอีกทีหนึ่ง ครับ แล้วก็จะเป็นกระเป๋านะครับ นี่ครับ จะเป็นของ ที แซด อาร์ สีดำปี เก้าห้า นะครับ เสร็จเรียบร้อยเช่นกันนะครับ โอเคครับ ถังน้ำมันก็เรียบร้อยดีนะครับ มีแค่ฝากระเป๋าข้างขวานะครับ เดี๋ยวไปแก้ใหม่นะครับ มัน มีเม็ดอากาศนิดนึงนะครับ โอเคนี่ก็ถังน้ำมันเสร็จเรียบร้อยครับผมชุดสีเดี๋ยวจะแจ้งให้ลูกค้าทราบนะครับเมื่องานเสร็จเรียบร้อยแล้วและตรวจเช็คดูเป็นอย่างดีแล้วนะครับ โอเคครับฝากกดติดตามทั้งใน YouTube และ Facebook นะครับงานสีระบบ สอง เค ตี้สะพานใหม่สีสามารถทนน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ทนเคมีได้เหมือนรถยนต์ออกจากศูนย์เลยนะครับสวัสดีครับ